เช่น spider monkey ลิงดำชนิดหนึ่งในป่า Amazon ตัวนี้ห้อยลงมาจากกิ่งด้วยหาง และกำลังกินอะไรบางอย่างอยู่ เป็นพืชที่เรียกว่า กัวบ้า ฝักมันมีเนื้อเป็นฝ้ายรสหวานและฉ่ำ ผีเสื้อสีฟ้าเรืองแสงกำลังบินไปตามแม่น้ำ มันคือผีเสื้อมอร์โฟ ด้านล่างของตัวมันเป็นสีน้ำตาลอ่อน และด้านบนเป็นสีฟ้า มันจะใช้การกระพริบเปลี่ยนสีเพื่อสร้างความสับสนให้กับศัตรูแล้วหลบหนี แมลงชนิดหนึ่งกำลังเดินอยู่บนต้นไม้ มีความยาวประมาณ สิบ เซนติเมตร แมลงแลนเทิร์นฟลาย ปุ่มที่หัวคล้ายกับจระเข้ เมื่อมันเปิดปีกออก ทันใดนั้น นี่คือซาโตชิ คุริบายาชิ ผู้เชี่ยวชาญในการถ่ายรูป กล้องถ่ายรูปพาเขาไปทั่วโลก รวมทั้งออสเตรเลียและมาเลเซีย เขามาที่นี่เพื่อถ่ายภาพกองทัพมดสังคมและมีวิถีชีวิตที่น่าค้นหา นั่นเป็นเหตุผลที่ทำให้เขาหลงไหล การถ่ายทำที่ยากที่สุดคือการถ่ายพวกมด กองทัพมดมักเดินวนไปรอบๆผืนป่า วิธีเดียวที่จะหาพวกมันคือการเดินไปเดินมาแล้วก็มองต่ำๆ ห้าชั่วโมงในการค้นหา เขาพบมดไม่กี่ตัวที่เดินบนใบไม้ร่วง คุริบายาชิสังเกตอย่างเงียบๆ ไกลออกไปมดได้สร้างกลุ่มขนาดใหญ่เป็นลักษณะพฤติกรรมของกองทัพมด พวกนี้คือกองทัพมดอีไซอันเบอร์ชลี พวกมันมีขาที่ยาวและดวงตาเล็กๆ บังคับให้ออกมา มีบางอย่างออกมาจากต้นไม้ มันคือแมงป่อง กองทัพมดเข้าจู่โจมทันที มดกว่า ห้าสิบ ตัวขึ้นไปบนตัวแมงป่อง พยายามที่จะกัดทั่วร่างกายของมัน มดจะไม่กินเหยื่อของพวกมันที่จุดของการโจมตี พวกมันจะนำเหยื่อกลับรัง แบ่งกับเพื่อนของพวกมันและตัวอ่อน มดแปดตัวกำลังแบกตะขาบตัวใหญ่ มาที่แท้จริงของพวกมัน เมื่ออาณาจักรถูกโจมตีจากศัตรู มันมีขากรรไกรล่างยาว ห้า มิลลิเมตร มดพวกนี้พยายามกัด และนี่คือวิธีที่พวกมันขับไล่ศัตรู เหยื่อแยกอย่างชัดเจน แต่ละตัวจะรับบทบาทและทำหน้าที่ของมัน เริ่มจากจับเหยื่อได้ มดที่คอยแบกเหยื่อ มดงานตัวใหญ่ทำหน้าที่เป็นยาม ตัวเล็กๆกำลังสร้างสะพาน การแบ่งงานนี้ช่วยพวกมันสามารถนำไปสู่ชีวิตที่มีประสิทธิภาพได้ พวกมันทั้งหมดเข้าไปในโพรงขนาดใหญ่ ที่เห็นนี้เป็นมดทั้งหมด พวกมันเชื่อมต่อกันกับตัวอื่นๆรอบๆตัว นี่เป็นรังของกองทัพมดอีไซอันเบอร์เชลลี่ ภายในมีราชินีมดวางไข่ที่กำลังจะฟักเป็นตัวอ่อน โพรงไม้ทำให้มดปลอดภัยจากลมและฝน สิ่งที่ปกป้องราชินีมด มันคือม่านหนาที่สร้างขึ้นจากมดงาน มดเล็กๆเหล่านี้จะกำจัดแมลงหรือเหยื่อทั้งหมดที่ผ่านมาในเส้นทางของมัน ด้วยเหตุนี้พวกมันจึงเลือกเส้นทางการล่าเหยื่อที่แตกต่างกันทุกวัน กองทัพมดกำลังเดินอยู่ใกล้แมลงขนาดเล็ก แต่มดกลับไม่ได้โจมตี ประมาณ ยี่สิบ วันผ่านมา หลังจากคูริบายาชิได้เริ่มแสวงหาราชินีมดในป่าแห่งเอกวาดอร์ มดกำลังออกจากรัง พวกมันจะออกไปหาอาหารในช่วงกลางวัน แต่พวกมันจะไม่ออกจากรังในตอนกลางคืน คืนนี้มีบางสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไป พวกมันรวมตัวกันเป็นฝูงและเดินตรงไปข้างหน้า เช่นเดียวกับตอนที่พวกมันจะออกไปล่าเหยื่อ ฝูงมดเดินลงมาที่ต้นไม้และเดินเข้าไปในป่า มีบางอย่างที่แตกต่างจากขบวนมดปกติ พวกมันกำลังแบกบางอย่างที่มีสีขาว มันคือตัวอ่อนและดักแด้ขึ้นไปภายในที่พัก และพวกมันแบกเหยื่อที่พวกมันจับได้และที่จะเก็บไว้เป็นอาหารด้วย และแบกอะไรก็ตามที่มีค่าที่สุดของพวกมันไปด้วย การเดินขบวนแบบนี้เหมือนการอพยพย้ายถิ่นฐาน มดงานตัวใหญ่คอยดูแลฝูง มดงานถือตัวอ่อนขนาดใหญ่ ในขณะที่มดงานอื่นๆกำลังแบกสิ่งที่พวกมันสามารถจัดการได้ กิจกรรมนี้จะทำในทั้งช่วงกลางวันและกลางคืน ช่องว่างระหว่างพื้นดินและต้นไม้เต็มไปด้วยมดตัวเล็กๆที่คอยสร้างสะพาน โพรงไม้เงียบสงบ มดได้หายไปหมดแล้ว มันว่างเปล่าอย่างสิ้นเชิง ในคืนเดียว มดหนึ่งล้านตัวหายไป คราวนี้พวกมันไม่ได้อยู่ในโพรง แต่อยู่ในพื้นที่โล่ง เช่นเดียวกับในโพรง มดได้เชื่อมโยงขากับขาในการจับตัวกันเป็นกลุ่ม และนี่คือบ้านใหม่ของพวกมัน พวกมันเดินทางตลอดคืนเพื่อย้ายไปยังที่ใหม่ และในคืนนั้นเอง เป็นเรื่องเหลือเชื่อ พวกมันได้ออกจากรังใหม่และทำการย้ายรังอีกครั้ง และเช่นเดียวกับการอพยพครั้งแรก พวกมันก็เอาข้าวของทั้งหมดไปกับพวกมันด้วย ปลายทางของพวกมันคือรากของต้นไม้ และอีกครั้งที่พวกมันจับกลุ่มในพื้นที่โล่ง การโยกย้ายครั้งที่สองในเวลากลางคืน มันหมายความว่ายังไง ที่จริงแล้ว จากการที่พวกมันออกจากรังของมันในครั้งแรก มันกำลังเผชิญกับปัญหาการขาดแคลนอาหาร มดได้ออกไปล่าเหยื่อทุกวัน ระยะทางของการหาอาหารของพวกมัน โดยประมาณอยู่ห่างจากที่พัก เก้าสิบ เมตร พวกมันโจมตีสิ่งมีชีวิตใดๆก็ตามที่พวกมันสามารถทำได้ โดยกวาดล้างแหล่งอาหารทั้งหมดในพื้นที่ นั่นเป็นเหตุผลที่ทำไมวันรุ่งขึ้นของพวกมันจะต้องไปล่าเหยื่อในทิศทางอื่นที่ไม่ซ้ำทางเดิม สามสัปดาห์ต่อมา ไม่มีอาหารอยู่ที่รอบๆรังอีกแล้ว กองทัพมดไม่ได้ย้ายรังถึงแม้จะขาดแคลนอาหาร เพราะราชินีมดกำลังวางไข่ และท้องของมันก็ใหญ่เกินไปสำหรับการที่จะออกเดิน สามสัปดาห์ต่อมา มันก็ผอมลงหลังจากวางไข่ และนั่นคือช่วงที่ฝูงมดเริ่มเคลื่อนย้ายไปหาอาหารใหม่ๆ การย้ายจะดำเนินต่อไปทุกๆวัน เนื่องจากในช่วงที่ย้ายถิ่นฐาน ไข่จะฟักเป็นตัวอ่อน ซึ่งต้องการอาหารจำนวนมาก ฝูงมดต้องล่าเหยื่ออย่างต่อเนื่องในพื้นที่ใหม่ สองสัปดาห์ต่อมา ราชินีมดถึงระยะเวลาการฟักไข่ และก็เป็นอีกครั้งที่ฝูงมดไม่สามารถย้ายสถานที่ได้ ดังนั้น คุริบายาชิตั้งกล้องของเขาเพื่อไม่ให้พลาดอีก แต่ขนาดของฝูงมดกว้างและยาวมาก เขาไม่สามารถหาราชินีมดเจอได้ บางทีแสงของกล้องอาจจะสว่างเกินไป และราชินีมดอาจจะไปทางอื่นแล้วก็ได้คืนที่ห้า คราวนี้เขาตัดสินใจที่จะลดแสงลง
いや、同じ行進でも、昼間の仮の行進とは全然違うな。
ตามรายงานจากนักวิจัยคนหนึ่ง ราชินีมดได้รับการดูแลอย่างใกล้ชิดจากมดงานหลายตัวในขณะที่มันออกเดินทาง คุริบายาชิหามันยากมากในกลุ่มของมดขนาดใหญ่ บางครั้งเขาก็เห็นมดขนาดใหญ่แต่ไม่ใช่ราชินีมด เลยตีสองมาเล็กน้อย รวมเวลาแปดชั่วโมงแล้วในที่สุดมันก็แสดงตัวออกมา ราชินีมดมันยาวประมาณ สองจุดห้า เซนติเมตร มันเดินช้าๆ และล้อมรอบไปด้วยมดงานอยู่มากกว่า สิบ ตัว ซึ่งทำหน้าที่คอยเฝ้าระวัง มันมีช่องท้องขนาดใหญ่กว่ามดงานปกติ ราชินีมดเป็นแม่ของมดงานทุกตัว ฝูงมดนับล้านที่แข็งแรงทำหน้าที่ร่วมกันได้ก็เป็นเพราะฟีโรโมนของราชินีมด ถ้าไม่มีราชินีมด ฝูงใหม่ก็จะยุบตัวลง การโยกย้ายที่ราชินีมดถูกเปิดเผยให้เห็นตัวง่ายๆจะส่งผลอันตรายที่สุดสำหรับกองทัพมด ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น มดงานส่วนใหญ่ต้องปกป้องราชินีมด ในที่สุด ราชินีมดก็หายตัวไปในความมืด เมื่อเช้าวันใหม่วนมาอีกครั้ง พวกมันก็ออกไปหาอาหารเหมือนเคย กองทัพมดอันยิ่งใหญ่แห่ง Amazon อาณานิคมขนาดใหญ่มีการแบ่งแรงงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ และสร้างอาณาจักรที่ก่อให้เกิดความหวาดกลัวไปสู่แมลงอื่นๆ ด้วยพลังที่ไม่มีใครเทียบ พวกมันยังคงเดินทางไม่สิ้นสุดในการล่าเหยื่อ เป็นอีกวันหนึ่งที่มีทหารนับล้านซึ่งนำโดยราชินีองค์เดียว เดินทัพอย่างไม่หยุดยั้งผ่านพื้นป่าขนาดใหญ่